พบกันครั้งแรกนะคะกับคิมเบอร์รี่ ก็ได้แจ้งเกิดทั้งบู๊ทั้งจูบจริงนะคะสำหรับคู่จิ้น
เย้ เชิญครับนันดาครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยจะแกะกระดุมเหรอจ๊ะดูจังเลย
ครับ เฮ้ยแต่จะขอบอกอะไรหน่อย ไอ้ป้ายเนี่ย เปลี่ยนได้แล้ว
ถามเรื่องน้องนิดนึงค่ะ
ครับ
บ้างน้อง
อ๋อครับก็ เหลือเชื่อดีฮะผมว่าก็ ดูจากคุณพ่อแล้วก็ กรรมพันธุ์ดีฮะผมว่านะ <laughs> ก็คือ ก็ไม่ได้ตั้งใจครับคือพ่อเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีลูกก็พ่อแกเองก็รู้สึก66แล้วตอนนี้ แต่น้องก็น่ารักมากเลยฮะ คุณแม่ก็40ปลายแล้วฮะ40ปลายก็อายุมากพอสมควรทั้งคู่ฮะ ก็อาจจะเรียกว่า miracle เล็กๆครับ
จริงๆตอนแรกที่ มีน้องออกมาเรามีความกังวลอะไรคะด้วยความที่คุณพ่อก็อายุเยอะพอสมควรและคุณแม่
คือเขาเช็คตลอดทั้งทางฮะตั้งแต่ ในท้องฮะครับเขาก็เช็คว่าคือถ้ามีปัญหาตั้งแต่ต้นเขาก็จะได้ตัดสินใจถูกว่าจะยังไงต่อ แต่พอเห็นว่าสุขภาพน้องดีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็ happy กันหมด
ได้ซื้อของขวัญเตรียมไว้อะไรให้น้องไหมคะรับขวัญน้องเนี่ย
โอ้เดี๋ยว <laughs> ได้ซื้อครับได้ซื้อแต่ก็ คือตื่นเต้นนะฮะแล้วก็ต้องยอมรับว่า แอบรู้สึกเหมือนเป็นคุณพ่อเล็กๆเหมือนกันฮะด้วยวัยที่มันต่างกันขนาดนี้
อย่าง
ก็เลย
พอพี่อนันดาลงรูปนี่คนก็แซวว่าแบบเหมือน
แอบไปมีลูก
เป็นลูกตอนไหนตกใจ
ครับ ก็พอน้องโตขึ้น พอเขาวัยรุ่นเราก็ แก่แล้วน้องก็เหมือนคุณพ่อแหละก็เหมือนพ่อมีลูกให้เราเลี้ยงด้วยแหละฮะ ก็ happy ฮะดีใจ
เราเห่อน้องไหมเออ
ก็เห่อแหละแต่คือบางทีเราเองก็เป็นคนซุ่มซ่ามนิดหน่อยเรา พออุ้มพออะไรเงี้ยพอโดน ก็ยอมรับว่าเกรงเหมือนกันนะฮะก็มีมือสั่นเล็กน้อย
อยากมีของตัวเองไหมคะ
ก็สักวันหนึ่งก็อยากฮะก็ ไม่ได้สำคัญฮะแต่ว่า ก็คง มันก็เป็นความรู้สึกที่ถึงแม้ว่าไม่ใช่ของเราเองอะไรเงี้ย พอได้อุ้มน้องก็รู้สึกว่าแบบ มัน ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็คงดีนะถ้าสักวันหนึ่งเรามี ของเราเองอะไรเงี้ยมีน้องของเราเองบ้าง
อย่างไรคนจับสังเกตมีภาพหนึ่งในไอจีพี่อนันดาเป็นรูปเท้า อันนี้ยังไงดีคะพี่
ไม่ใช่ มันเป็นรอยสักของเพื่อนผมที่ผมชอบ มันเขียนที่ปลายเท้าเขาเนี่ย let's get lost แล้วอากาศมันสวยดี แล้วก็พอไอสักมันสวยดีก็เลยถ่ายเก็บไว้อะไร
เป็นเท้าเพื่อนไม่ใช่เท้าคนพิเศษใช่ไหมคะ
ก็เท้าเพื่อน
อย่างคนที่เคยมีข่าวคุยกันตอนนี้คุยอยู่ไหมคะ
ครับ ก็คุยเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ไม่ได้ อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ฮะ
เขามาวินที่สุด
อะไรนะ
เขามาวินที่สุดไหมคะ
มาวินแปลว่าอะไรอะ
หรือว่าเป็นคนพิเศษอันดับหนึ่งไหม
ทำไมอะมาวิน
มาวิน
แบบมาชนะอย่างเงี้ย ไม่รู้ไม่เคยได้ยินจะได้ไปหัดใช้บ้าง มาวิน
อันดับหนึ่ง
อ๋อคือก็มาชนะไงใช่ป่ะมาวินอ๋อ โอเค ถามตรงๆก็ได้มาวิน ก็ถ้าใช่ก็คือใช่คือถ้าให้พูดตรง ให้พูดจริงๆก็คือ ผมไม่ได้แบบ แอบอะไรไว้อยู่แล้วฮะคือเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างผมก็อาจจะเลือกที่จะพูด ก็คือถ้าเห็นอะไรก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับไม่ได้หลบซ่อนอะไรทั้งสิ้นเจอผมอยู่กับใครก็อย่างนั้นนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะ